องพระพักตร์ ก็นึกรัก เขาแล้ว สวยจริงนะแม่กอย ดอกแก้ว ความรัก มันไม่แคร์กระตุ้น เมื่อเจอหน้ากัน ไม่ทันจะทัก ก็นึกรัก เป็นทุน
มองแค่นี้ก็มีความรักเหลือใจง่ายจัง
คนดูอยู่ข้างนี้หันหน้าข้างนี้
เราหันเวทีมาทางนี้ดีกว่าวะ
หันหน้าทางนี้ดีกว่า
มององค์หญิงเหรอ
เขาจะทำอะไรเราเปล่า พ่อยกไว้
เขาจะชอบเราหรือไม่ชอบ แต่ก็ขอขอบพระคุณ
เอ็งว่าองค์หญิงมีแฟนยังวะ
เขาไม่มองหม่อมฉัน
แหม
พระองค์
ฝนฟ้าตกหน่อยเดียวไม่ได้เลยนะเล่นหูเล่นตาไปหมด
ฝ่าบาทหม่อมฉันว่ารีบเล่นรีบเข้าเถอะตอนนี้น้ำมาถึงหน้าตำหนักแล้ว
เพราะอะไร
ไหลมาถึงที่แล้วพี่กะ
เดี๋ยวกูจะให้ป๋าพงศักดิ์แจกถ้วยคนที่นั่งดูอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอ้ไปไหนไม่ได้แล้ว
ฝีมือจริงๆเลยยอมรับ
แหมนี่แฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ยไม่รักไม่มาดูกันเลย แหมตบมือครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือเพื่อมอบให้แฟนพันธุ์แท้ พอยกเดี๋ยวรอนพรัตน์แป๊บนะพอยกชัยนาท กำลังแต่งตัวแล้วตอนนี้อาจารย์พงศักดิ์เร่งให้ออกแล้ว
ครับผม
บางราย
พระเจ้าค่ะ
เมื่อมีอำนาจ วาสนา ได้ผ่านมา ถึงนี้ คอยชมสักนิด อย่าคิดหนี โปรดช่วยปานีเกื้อหนุน หากินมานาน ผ่านใต้เหนือ เขาขาดนอเนื้อ พี่น้อง ความอัตตคัด ขัดข้อง ต้องจากห้วยของเคยคุณ ต้องดิ้นรน ให้พ้นลม หวังมาพึ่งลม กาล
หากแม่ไม่ยอมเป็นผัว หากแม่ไม่ยอมเป็นผัวและน่าช่วยรั้วไม่จะตั้งผู้ชาย องค์ขัตติยา ราชินี จอมสตรีวรนาถ เกษมสุข อยู่ใน ปราสาทประทับยัง แท่นที่ มาปกป้อง ครองประเทศทั้งที่เป็นเพศ สตรี ภายในบัลลังก์ ราชวัตร องค์นกษัตริย์ สูงศักดิ์ ประทับ อยู่ในตำหนัก พึ่งพูนยศศักดิ์ เทียบที่ มหา รา ดเหมือนบุพาชาติงามรวน ส่วนสัตว์
รับตำแหน่งสักพักหนึ่งครับท่าน
เสียเวลา นึกสมเพชตัวเอง นักหนา นาน
พวงมาลัยการท่องเที่ยวมีนะครับ
มันทรมาน พี่ลึก
จะบินได้ไง
สู้ จังนั่งนึก ไป ไป ใจท้อ อีก10 นาที
ผมกลัวเท้าเปียกมาก
ไม่ถึง ที่นี่ ไม่ลีลา
หูแฉะ
จะไม่ งอนงอ
กลัวรองเท้าเปิดมาก ระวัง
เลิกเลิกรักกันเล
ไหนบอกไม่ชอบความแฉะไง
ย
พอเห็นเงินแล้วรีบไปไง
รอตั้งครึ่งวัน
เอ้าศิลปินฝ่ายหญิง
มันเสือนิจัน
ดูด้วยมีเศษกระจกหรือเปล่า
เดินสานอกเอ่ย
ขอบพระคุณ
นัดแล้วชอบเลนชอบเลือนแช่เชือนเหมือนตา
น้องแอมน้องแอม
เมื่อไม่มา
บ้านนี้หรือเปล่าบ้านท่านท้า
บอกเล
หลังใหญ่โต
ย จะได้ไม่ร้องไม่ ร้อง รอนานๆมันทรมาน พี่ลึก สู้ จัง
ช่วงที่นางเอกร้องเพลง
ไป ไป
ใครจะให้
ใจท้อ
รางวัลนพรัตน์ก็ขอเชิญนะฮะ
อีก10 นาที
ระวังลื่นครับระวังลื่น
ไม่ถึงที่นี
ต้องคอยดูแล
ไม่รีรอ
นพรัตน์
จะไม่ งอนงอ
ร้องไปเรื่อย
เลิกลาเลิกรักกันเล
ขอบคุณครับ นางเ
ย
มึงอย่ากวักมือสิ
อกร้องไปเรื่อย
มึงกวักมือที่เขาเรียกกู
ทางนี้รายได้กำลังดี ช่วงที่นางเอกร้องเพลงอยู่นะครับใครจะมอบรางวัลให้กับนพรัตน์ก็เชิญนะครับเพราะว่า เรามีเวลาจำกัดนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะพบกับผาภูมิอะไรนาคทีมงานชุดใหญ่ นะฮะ
ค่ะ
อ่ะจบเลยเหรอนางเอกกู
ค่ะไม่เป็นไรรอได้ค่ะ
ฮะ
เจียดมาก็ได้นะ
ผม
เหนื่อย
คะไม่ว่ากันนะคะ
ต้องคอยดูแลเขาเพราะว่านพรัตน์ไม่ค่อยสบายช่วงนี้นะฮะ
ค่ะมึงดูแลใกล้ชิดด้วยนะ
กลัวจะวูบต้องคอยประคอง
เพราะก้มนานๆนะคะ
ใครจะมีรางวัลให้คนคอยประคองก็เชิญนะครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะ